คลิปนี้พี่โอจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านสวนเงินมีมา เป็นร้านที่มีสไตล์ที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ นอกจากจะมีที่นั่งให้พักผ่อนหย่อนใจ กินอาหารเครื่องดื่มแล้ว ยังเป็นร้านหนังสือด้วย มีสินค้าจากภูมิปัญญาไทย มีอาหารขายแล้วอาหารที่นี่นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ใช้ข้าวกล้องไม่ใส่ผงชูรสด้วย วันนี้เราก็สั่งอาหารจานเดียวง่ายๆ แต่อร่อยมาก เสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้ และเครื่องดื่มที่นี่ก็เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรด้วยค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างเลย ไม่หวานด้วยค่ะ แล้วที่ร้านยังมีน้ำอ้อยดำ สูตรภูเก็ตโบราณแท้ๆจำหน่ายด้วยนะคะ อากาศร้อนๆเดินมาเหนื่อยๆ กินอาหารเครื่องดื่มกันเสร็จแล้ว ก็เดินชมผลิตภัณฑ์จากชุมชน และถ้าใครชอบอ่านหนังสือต้องชอบร้านนี้มากๆเลย เพราะในร้านเนี่ยเขาเป็นร้านหนังสือที่มีหนังสือให้เลือกเยอะมาก และบรรยากาศฟินมากๆเลยค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเฟื่องนครตรงข้ามกับวัดราชบพิธ ถ้าเราเดินออกไปหน้าร้านหันหน้าเข้าหาร้านหลังเราจะเป็นวัดราชบพิธ ถ่ายรูปออกมางดงามมากๆเลยค่ะ มาทำบุญไหว้พระแล้วแนะนำมาสุขกับการกินกันที่ร้านสวนเงินมีมาถนนเฟื่องนคร สวัสดีค่ะ